มีคนร้ายบุกโรงเรียนทุกคน คนร้ายบุกโรงเรียนครับเฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นลุงใจเย็น ลุงมาหาใคร หลานชื่ออะไร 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 ลุงใจเย็นมาคุยกันก่อน ลุง ลุงหิวไหมลุง ลุงหิวไหม เอาลุงมาทางนี้ลุง ใจเย็นลุงใจเย็นมาคุยกันก่อนลุงมาหาใคร ลุงมาหาใคร ไม่คุยเว้ย เอ้ยพูดไม่รู้เรื่อง ลุงมาหาไผ่ลุง เอ้ยอย่าไปทางโน้นเอ้ย ลุงเมาแล้วกลับบ้านลุง เอ้ยลุงอย่าไปทางนั้น ลุงวางมีดลงก่อนเด็กกลัว ลุงวางมีดลงก่อนเด็กกลัวลุง เด็กกลัว วางมีดลงก่อน มีอะไรค่อยคุยกัน ตรงนั้นมีเด็กลุงอย่าไปอย่าไปอย่าไป เด็กกลัวเด็กกลัว อ๋อวันนี้ไม่มีคนมาโรงเรียนนี่ป่ะวันนี้โรงเรียนหยุด วันนี้โรงเรียนหยุดลุงหลานลุงไม่มีหรอก
แตง
เออตะโกนโวยวายอยู่ตลอด
แตง
แต่ไม่มีวันนี้โรงเรียนหยุดลุง ลุงวันนี้โรงเรียนหยุด ไม่มีเด็กหรอก วันนี้โรงเรียนหยุดวันนี้โรงเรียนหยุด ใจเย็นครับลุงใจเย็นครับใจเย็นครับ ลุงหิวอะไรไหมลุง ลุงหิวอะไรไหม
มะม่วง มะม่วง
ลุงใจเย็นวันนี้โรงเรียนหยุดไม่มีคนมาโรงเรียน ห้องนี้ไม่มี ไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวเด็กเอ้ยไม่ใช่ ไปข้างนอกก่อนไม่มีคน เอ้ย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 ลุงลุง ลุง ลุง ไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่วันนี้โรงเรียนปิด วันนี้โรงเรียนปิดไม่มีคนอยู่ ไม่ต้องขึ้นไป เฮ้ยไปดูนี่ดิคนร้ายมาแล้ว เด็กลงไปนี้ไม่มีเด็กลงไปข้างล่างก่อนไม่มีเด็ก เอ้ยเดี๋ยวประตูผมพังขี้เกียจซ่อมลง ลุงอย่า ลุง ลงไม่มีคนอยู่ลุง อย่างนั้นไม่มีคนอยู่ ประตูพังผมขี้เกียจซ่อม ใจเย็นใจเย็นมีอะไรคุยกันก่อนลุงหิวอะไรไหมลุงลุงหิวอะไรไหม ลุงลวงข้าวสักขวดไหมลุง ลวงข้าวสักขวดไหม ลุงกินบะเป้นอีกลุงไง ลงบทกันเรียบร้อย วันนี้ไม่มีตำรวจนะครับมีพี่กู้ภัยมาช่วย เดี๋ยวเราจะให้คนร้ายเข้าไปในห้องได้ แล้วก็เข้าไปป่วนในห้องแล้วพี่กู้ภัยก็จะหุบเข้าไปล็อกตัวในห้อง ย้ำว่าวันนี้ไม่มีตำรวจครับผม ไม่รู้ได้ขอประสานไปหรือเปล่านะครับ ลุงใจเย็นลุงไม่มีคนอยู่ลุงไม่มีคนอยู่เฮ้ยเฮ้ย ลุงไม่มีคนอยู่ไม่ต้องออกไป ลุง ไม่มีคนอยู่ไม่เอาเฮ้ย เฮ้ยมีบังเกอร์มีบังเกอร์ ลุงไม่ต้องเข้าไปไม่มีคนอยู่ เชอรี่หลานเยอะเว้ย หลานเยอะเว้ย มันสู้ตาย เอาแล้วมึง โจรเดือดร้อนแล้ว ข้างใน แม่งสู้ตาย ไอ้โจรมึงซวยแล้ว ฟัง ไม่เขาจะให้กล้องเข้าไปก่อน มุดได้ไหม งั้นเอาเก้าอี้ตัวนี้ออกโอ๊ตมาเอาเก้าอี้ตัวนี้ออก เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้มิ้นพี่เห็นไอ้มิ้นแทง
ตาค่อยนะ
<laughs> เดี๋ยวกล้องจะเข้าไปก่อนนะครับ
งานก็เสียงค่าตัว
เอาครับ3 2 1ไป เฮ้ยลุงใจเย็นลุงใจเย็นหลานไม่อยู่หลานไม่อยู่นี่ลุงใจเย็น เอากรีดเด็กกรีดเขาบุกแล้วกรีด กลัว แล้วเข้าถูกห้องด้วยครูประจำชั้นโหดด้วย เอาว่าสู้สู้สู้ สู้ สู้ เชอรี่ไม่อยู่เชอรี่ไม่อยู่ เชอรี่ไม่อยู่ อ่ะพอนะพอนะเดี๋ยวเขาจะดันเข้าไปทีนี้พอดันเข้าไปตรงนี้เสร็จกู้ภัยจะมาเลยกู้ภัยชาร์จเลยอ่ะดันเข้าไปดันแบบสุดแรงเลย เอา3 2 1ดัน เอ้ยอย่าทำร้ายลุงคุณด้วย อ่ะกู้ภัยมาครับกู้ภัยมาครับ เอ้ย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  เฮ้ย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  อันลุงนี่ก็เมาคือไปเลย <laughs> โอเคจับได้แล้วครับ ลุงมาหาใครลุง มาหาใคร มาหลานหลานชื่ออะไร ไม่รู้เอ้า มาหาหลานไม่รู้ ได้รูปยัง
นักเรียนไม่เล็งโจรเลยนักเรียนเล็ง
<laughs> สารพัดแนว สารพัดแนวเฟี้ยงใส่ โอเค
เธอจะออกสะดวกที่สุด
โอ้
อย่าเพิ่งเดินมาต่อไปไฟไหม้ทำยังไงจะออกจากห้องนี้ได้
โอเคซ้อมแผนเผชิญเหตุกันนะครับวันนี้ทุกห้องก็เรียบร้อย